แม่ใต้วิดีโอนะ เอาก้อนลงเบ อู้อู้อู้ เอาเบเลี้ยวมาเลี้ยวมา เลี้ยวมาเร็ว ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ยิ้มหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ เอาเบครับมาเร็วแม่ใต้วิดีโอ โอ้โอ้โอ้ไอ้นี่บ๊ายบายบ๊ายบายนี่จับตายเมื่อก่อนเก๋เลย โอเคค่ะเอาเบซี่ไปนู่นเร็วไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเร็ว น้องเวทน้องเวท เอาเร็วเร็วเบ
นักเรียนจัง
เออเอาสักทีเร็วเร็วเมเมเมนะนี่เร็วเร็ว ไอ้ลิ้นจับตายว่าคนเก๋เลย มันจับตายดิ้นนี่ เอาไปเร็วเบซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยเออบ๊ายบาย